คุณวรุตรุ่งขำนะคะ คุณแชมป์พร้อมอยู่ในสายค่ะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสลินรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแชมป์อ่ะมาตามกันหน่อยค่ะ แนวโน้มของราคาทิศทางทองคำในวันนี้นะคะ รวมไปถึงปัจจัยที่จะต้องส่องมองพิเศษกันหน่อย คือเมื่อคืนนี้ตลาดทางฝั่งของนิวยอร์กปิดทำการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อวานนี้
ค่ะ
ตลาดฝั่งสหรัฐหยุดทำการเนื่องในวันชาติหรือว่า Independence Day นะครับ ก็ทำให้ปริมาณการซื้อขายทองคำตลาดโลกค่อนข้างเบาบางในช่วงกลางคืนครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาเนี่ยพยายามจะขยับขึ้นมาทดสอบหรือพยายามยืนเหนือแนวต้านในโซน
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แต่เนื่องจาก ดูเหมือนว่านักลงทุนก็ ยังกล้าๆกลัวๆครับ พอราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น
ค่ะ
ก็ยังเห็นในส่วนของแรงขาย กลับมากดดัน ราคาก็เลยอาจจะยังไม่ได้ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้ไกลหรือว่าร้อนแรงมากนะครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าใน วันนี้เองเนี่ยมองทิศทางไปทิศทางไหนคะ แล้วก็จะมีปัจจัยไหนที่จะเป็นตัวมา ช่วยหนุนบ้างค่ะ
ในระยะสั้นครับ YLG ยังมองว่าทิศทางราคาทองคำอาจจะยังคงมีโอกาสค่อยๆขยับหรือค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปได้นะครับ เนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับแรงหนุนจากทิศทางของ ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง สกุลเงินปอนด์ที่กลับมาแข็งค่า สกุลเงินยูโรที่กลับมาแข็งค่า ครับ ส่วนหนึ่ง ปอนด์ที่กลับมาแข็งค่านะครับ มาจากการที่อังกฤษมีการ ประกาศที่จะกลับมาเปิดเศรษฐกิจหรือว่า reopening เศรษฐกิจอีกครั้ง โดยมีการกำหนดระยะเวลาวันเปิดที่ชัดเจนก็คือวันที่
ค่ะ
สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ตามการส่งสัญญาณเอาไว้ตามเดิมนะครับ แม้ ว่าอังกฤษจะเผชิญกับจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เอ่อ ที่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบเดือนในรายวันแต่ก็ยังยืนยันที่จะเอ่อเปิดเศรษฐกิจตามเดิม
ค่ะ
ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษที่เริ่มมีสัญญาณของการกระเตื้องหรือการฟื้นตัวขึ้นจากการ reopening เศรษฐกิจ ก็เลยทำให้มีแรงซื้อเก็งกำไรในตัวสกุลเงินปอนด์ ขยับกลับขึ้นมาครับ นอกจากนี้ตัวสกุลเงินยูโรก็ได้รับแรงหนุนจากทิศทางเศรษฐกิจในฝั่ง
ค่ะ
ยูโรโซนโดยเฉพาะในฝั่งเยอรมนีนะครับ ที่มีการเปิดเผยทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวและก็กระเตื้องขึ้น
ค่ะ
ก็เลยเป็นปัจจัยบวกในช่วงสั้นที่กลับเข้ามาหนุนในส่วนของตัวทองคำ ครับ
อืม เห็นบอกว่าเงินปอนด์ด้วยใช่ไหมคะที่แข็งค่า ในช่วงวันจันทร์
ใช่ ใช่ครับปอนด์ก็มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การทำ นิวไฮครั้งใหม่ในรอบเดือนนะครับก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ทำให้ตัวทองคำ กลับมาเอ่อพยายามขึ้นไปทดสอบ เอ่อในส่วนของตัว หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็มีไฮใหม่เหนือสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณเตยต้องบอกว่าการที่อังกฤษจะเปิดเศรษฐกิจแล้วก็ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยยังคงมีสถานการณ์การระบาดอยู่นะครับ ภาพโดยรวมเนี่ยตลาดอาจจะตอบรับเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นเพราะว่าหากจำนวนยอด ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดกลับมา สถานการณ์น่าวิตกกังวลอังกฤษเองก็อาจจะกลับไป ต้องใช้ในส่วนของมาตรการการล็อกดาวน์แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจก็อาจจะมีสัญญาณ ตัวแล้วก็ชะลอตัวลงนะ ดังนั้นแล้วแม้ว่าตลาดจะตอบรับหรือว่าซึมซับในเชิงบวก ต่อประเด็นการยืนยันการเปิดเศรษฐกิจแต่ ในความเป็นจริงเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงต่อแนวโน้มของการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ซึ่งสายพันธุ์เดลต้า
ค่ะ
ยังมีสัญญาณของการระบาดค่อนข้างรุนแรงในฝั่งอังกฤษแล้วก็อังกฤษเองเนี่ยก็มีการฉีดในส่วนของตัวแอสตราเซเนกาค่อนข้างมากโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสัน
อืม
ของอังกฤษก็ฉีดแอสตราเซเนกาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้หลายคนจับตาดูถึง ประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วก็การกลับ
อืม
มาระบาดอีกครั้งซึ่งก็อาจจะทำให้ ตัว ทิศทางสกุลเงินปอนด์เนี่ยอาจจะมีความผันผวนในอนาคตได้เหมือนกันก็อาจจะกลับ มาส่งผลให้ทองคำมีลักษณะของการถูกขายทำกำไรหรือมีการแกว่งตัวตามสัญญาณแล้วก็ตามทิศทางดังกล่าวได้เหมือนกันครับ
ค่ะ คือเขาจะยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยอย่างอังกฤษที่นายกเขาประกาศไปตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยคือก็จะไม่ต้องสวมหน้ากากอีกต่อไปไอ้ประเด็นนี้คือจะต้องมองตามกันต่อไปอีกนะคะว่าถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยมันจะมี ผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอีกไหมนะคะคุณคุณแชมป์ อืม
ใช่ใช่ครับเพราะว่า ถ้า ถ้ามีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ต้องกลับมาจับตาดูกันว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วครบสองโดสอาการเจ็บป่วยจะรุนแรงหรือเปล่านะครับ ถ้าเจ็บป่วยรุนแรงเอ่อเข้ารักษา
ค่ะ
ตัวในโรงพยาบาลค่อนข้างมากหรือว่ามียอดผู้เสียชีวิตกลับมาเสียชีวิตปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็ อาจจะมีการใช้ในส่วนของมาตรการการเว้นระยะห่างหรือการกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งเศรษฐกิจก็อาจของอังกฤษเองก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับเอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยล่าสุดเองในส่วนของทางอิสราเอลครับ มีการออกมาเปิดเผยถึงประสิทธิภาพของวัคซีนไฟเซอร์นะครับที่หลังจากฉีดไปแล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ประสิทธิภาพเนี่ยลดลงจากระดับ เก้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต้องบอกว่าทางอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่มีการร่วมร่วมมือในส่วนของการวิจัยกับทางไฟเซอร์นะครับแล้วก็เป็นประเทศต้นๆที่มีการฉีดวัคซีน ได้ครอบคลุมประชากรส่วนใหญ่แล้วก็กลับมาเปิดประเทศแต่ระยะหลังๆเนี่ยเนื่องจากตัวอิสราเอลมีการเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว แล้วก็โคกับบริษัทวัคซีนโดยตรงนะครับก็พบว่าวัคซีนก็มีผลข้างเคียงเป็นลักษณะของการเกิดลิ่มเลือดหรือทำให้ในส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็ล่าสุดเองก็มีการออกมาเปิดเผยต่อประสิทธิภาพของไฟเซอร์ว่าประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยมีประสิทธิภาพลดลงมีจำนวนผู้เจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าวัคซีนโดยเฉพาะของไฟเซอร์นะครับที่มีการฉีดกันเยอะๆในฝั่งสหรัฐเริ่มมีประสิทธิภาพลดลงก็อาจจะมีคำแนะนำว่าให้ฉีดเข็มที่สามหรือว่าอาจจะยังคงต้องใช้ในส่วนของมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไปแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็ทำให้หลายคนลดการคาดการณ์ในเชิงบวกครับว่าวัคซีนที่มีการฉีดครบโดสไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้การเจ็บป่วยรุนแรงหรือเป็นลักษณะของการต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่แต่ผลการวิจัยหรือผลการรวบรวมข้อมูลของอิสราเอลเนี่ยก็มีสัญญาณค่อนข้างชัดเจนว่าอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่หลายประเทศคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เพราะว่าอย่างของอิสราเอลส่วนใหญ่เขาเขาจะฉีดไฟเซอร์ใช่ไหมคุณแชมป์แล้วก็แบบปูพรมฉีดแล้วแบบรู้สึกว่าจะฉีดได้เยอะเยอะที่สุดในโลกด้วยเพราะว่าจำนวนประชากรเขาน้อยนะคะกว่าเก้าล้านคน
อ่าใช่ครับ
เออ พอมีประเด็นนี้ขึ้นมาหลายคนก็เลยเอ็นเอียงให้น้ำหนักนะคะในเรื่องของฉีดไฟเซอร์แล้วมันไม่มีผลกับสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ก็คือเดลต้าที่เป็นอยู่ในขณะนี้แต่บ้านเรานี้กำลังจะนำเข้าเหมือนกันนะเข้ามาเหมือนกันไฟเซอร์ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของเรานะ
<laughs> ครับ
ค่ะ ข่าวเรื่องของวัคซีนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้กลยุทธ์การลงทุนสำหรับในส่วนของนักลงทุนทองคำล่ะคะอย่างไรดีในวันนี้แล้วก็ในภาพรวมของสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
ครับในในระยะสั้นนะครับราคาทองคำมีการยกโลแล้วก็ยกไฮขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเอ่อแต่ว่าเนื่องจาก ราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ เอ่อนอกจากนี้ในส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยยังมีการเปิดเผยในส่วนของรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งอาจจะ มีรายละเอียดหรือมีสัญญาณบ่งชี้ เกี่ยวกับการปรับในส่วนของเอ่อนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐและก็เฟดในส่วนของรายงานการประชุม ที่จะเปิดเผยกลางดึกของคืนวันพุธประมาณตีหนึ่งตามเวลาไทยนะครับก็
ค่ะ
อาจจะทำให้ทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลครับหรือว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาเป็นช่วงๆนะครับดังนั้นเราจึงแนะนำเป็นลักษณะของการ ลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นแล้วก็แบ่งขายตามแนวต้านต่างๆเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ โซนเข้าซื้อที่ปลอดภัยสำหรับตัวทองคำเรายังให้ในโซน หนึ่งพันเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับเป็นจุดที่ พิจารณาเข้าซื้อแล้วก็ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าราคาเหวี่ยงตัวมากๆจนหลุดระดับ ต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ในทางตรงกันข้ามครับถ้าราคาขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับในโซน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะต้องจับตาใกล้ชิดครับว่า ราคาทองคำจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้งไหมถ้ายังยืนไม่ได้ ก็อาจจะต้องชะลอในส่วนของการไล่ซื้อนะครับรอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหรือว่าถ้ายืนได้จริงๆเนี่ยเอ่อเราให้ ที่หนึ่งเจ็ดเก้าห้าครับอาจจะดูว่าราคาทรงตัวหรือว่ายืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ ไหมถ้ายังยืนอยู่ได้ก็ยังมีลุ้นครับว่าจะขึ้นไปหาแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง แต่ว่าถ้าเกิดยืนอยู่ เหนือระดับหนึ่งเจ็ดเก้าห้าหรือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่ได้เนี่ยเรามองว่าอาจจะแบ่งขายทองคำออกมาก่อนแล้วก็รอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณแชมป์คะ
อ๋อครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นมุมมองจากทาง วาย แอล จี Bullion นะคะคุณผู้ฟัง